สวัสดีครับหมอตู่จักรรินทร์ครับมาดูเคสพี่หมีนะ ทำแผลปานนมที่3 เดือน
อันนี้หมีระดับไหนจ๊ะ
หมีน้อยนะ
มีน้อย <laughs> 3 เดือนเนาะ
หมีน้อย
โอเคอ่ะ
ก็อันนี้ตัดไปนะเรียบดีนะครับพวกนี้ก็นี้เขาจะมีซี่โครงผิดปกติอยู่2ซี่นะครับคือซี่นี้
จ้ะ
อันนี้ไม่ได้บวมไขมันนะ
ที่มันเห็นว่ามันปูดออกมาเนาะ
ใช่ที่ใช่มันปูดออกมาในสองข้างคือที่โครงแล้วก็มีร่องที่โครงที่เปลี่ยนรอยพับนิดหนึ่ง
จ้ะ
นะครับพวกนี้เดี๋ยวมาดูที่6 เดือนนะครับพวกนี้เกลี้ยง หายเรียบหมดเลย
คือหมอจะมีการทำอะไรเพิ่มเติมเหรอจ๊ะหรือว่าเดี๋ยวตัวแผลจะค่อยๆปรับ
เดี๋ยวค่อยๆเนี่ยตอนนี้เราค่อยๆดูแลไปเรื่อยเดี๋ยวค่อยปรับตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากเดือนแรกปุ๊บเนี่ยอาจจะเกิดความผื่นติดหลังนิดนึงอันนี้ค่อยๆคลายตัวออกมาเรื่อยๆเดี๋ยว
อืม ณตอนนี้แสดงว่าคนไข้ยังคงมีพังผืดอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
มีอยู่อันนี้เพิ่ง4 เดือนมีนิดหน่อยเดี๋ยวพอดูเดี๋ยวมาดูที่6 เดือนนะครับปรับเรียบหมดเลย
โอเค
เดี๋ยวปรับเข้าไปดี
แล้วก็ถึงค่อยนัดลดหัวนมเนาะ
ใช่พี่หมีก็ทำได้นะครับอย่างที่บอกพี่หมีอาจจะไม่ได้เป๊ะเท่าคนที่สวยๆเลยนะครับแต่รับรองทำได้แล้วก็ไม่ต้อง ก็แลกขั้นแรกกับแผลยาวก็ดีกว่า
อืม โอเคแล้วก็ถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยหมอตู่ถ้าคนไข้ที่มีพังผืดขึ้นหรืออะไรพวกเนี้ยจ้ะ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะถามว่าถ้าการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยไหมจ๊ะในเรื่องของตัวพังผืด
ช่วยยืดนิดหน่อยนิดหน่อย
โอเค
แต่ว่ามันเราใช้วิธีอื่นง่ายกว่า
โอเคจ้ะ
ใช้วิธีจัดการง่ายกว่านะโอเค
ปรึกษาหมอตู่ได้ที่ไหนจ๊ะ
ชั้น 4 ปิยเวชนะครับจันทร์ถึงเสาร์
โอเคขอบคุณจ้า